คุณจรูนเป็นเงาเสียงของใคร
ของพี่เป้ครับ
เป้
โอ้ย
เป้เป้ไฮล็อก
ครับ
เหมือนไหมเราเหมือนไหมถามจริง
เหมือนครับ
เหมือน
งั้นผมต้องก๊อปปี้พี่จรูนหน่อยแล้วฮะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่นั่นไม่นั่นไม่
แต่ก็ยืนกางเกงมันฟิต
ฮะผมว่าเขามีอะไรกับหรือเปล่า ครับโอ้โหออกมาไม่ยอมละมือเลยนะฮะ จัดระเบียบอยู่ตลอดเลยนะครับ
ชื่นชอบเป้ไฮล็อกเป็นพิเศษไหม
ชื่นชอบครับผมชอบอารมณ์เพลงครับชอบเสียงด้วยครับ
พี่ตังครับเทคนิคของเป้ไฮร็อกพี่
ส่วนของพี่เป้นี่ก็ต้องแบบว่าแบบอั้นๆนะฮะ
อันอัน
วันที่เธอเดินจากไป ใจ ร้อนรนทุกอย่าง
เหมือนอันอัน
อันอันฮะอันอันนะครับ
เหมือนอัดเหมือนอัดแล้วไม่ปล่อยออกไป
เยอะใช้แรงดันออกมาแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกไป
อ๋อ
นะครับพี่เป้ร้องเพลงด้วยอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องอารมณ์นะอันนี้บอกล่วงหน้าเลยนะ
อารมณ์เยอะๆ
อารมณ์มันต้องอัดอั้นแบบอัดอั้นแต่ปล่อยไม่หมดฮะอัดอั้นแต่ปล่อยไม่หมด
อัดอั้นปล่อยไม่หมด
ปล่อยไม่หมด
ปล่อยไม่หมด โอเคขอบคุณครับพี่เอาละพี่เนตรสวัสดีครับพี่เนตรครับ
เขาเป้ไฮร็อกเราอะไรถึงจะปะทะได้
พี่เป็นเงาเสียงใครเนี่ยวันนี้
ต้องโป่งหินเหล็กไฟอย่างเดียวครับผม
นี่
โป่งหินเหล็กไฟงั้นเจอแอดหน่อยครับ เฮ้ ต้องเจอแอด
ถ้าพี่แอดร้องนะผมพูดจริง
แอดไม่ต้องร้องแค่ใส่วิกเข้าไปพี่โป่งแล้ว ทุกวันนี้อยู่บ้านนี่ใส่หมูใส่วิกเล่นนะเดินเดินเล่นในบ้าน
เออไม่
พี่พี่ทำงานอะไรเนี่ยวันนี้มามาเป็นพี่โป่งนี่
คือผมเนี่ยเป็นนักดนตรีอยู่แล้วครับผม
โอเคที่พี่อยู่ในวงนี้พี่เป็นนักร้องนำ
ตำแหน่งอะไร
นักร้องเลยครับผม
ชื่อวง
มิตรภาพเพชรบุรีครับผม
แต่วงมิตรภาพนี่ร้องเพลงพี่โป่งบ่อยไหม
ส่วนมากจะเอาไว้โชว์เลยครับ
ส่วนมากเอาไว้โชว์แสดงว่านี่นี่เป็นทีเด็ดเว้ย
เป็นไฮไลท์เลย
อ่าร้องต่อประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน แขกนี่เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาเต็มเหนียว
เราค่อยมาพี่โป่ง
เราเข้าเพลงพี่โป่งเลยเพราะยังไงมันก็สนุกแน่ ไอ้สนุกเว้ย
แสดงว่าแสดงว่าเป็นหกหกพิฆาตเลย
ทำไมฮะ
signature signature
หกพิฆาต
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะยังไงวะ
nature nature หกธรรมชาติสิ
หกธรรมชาติเหรอ
หกธรรมชาติสิ
ธรรมชาติ
หกธรรมชาติ
โอ้ตาย
พี่ตังครับ
ครับ
เงาเสียงโป่งมันต้องยังไงพี่
เงาเสียงโป่งก็จะอั้นๆเหมือนเหมือนเหมือน
อั้นเหมือนกันเหรอ
เหมือนพี่เป้ฮะแต่ว่าอั้นแล้วไม่ต้อง อันนี้ต้องปล่อยอั้นแล้วปล่อยออกมาเยอะ
ๆอั้นแล้วปล่อย
ครับผม
อั้นแล้วปล่อย
ก็โทนก็ให้ให้มันออกทุ้มแหลมหน่อยนะอย่าไปออกโลมากนะครับอย่างเช่น อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ
อั้นเหมือนกันแต่ว่า
ทุ้มแหลม
ออกทุ้มแหลมหน่อย
ออกทุ้มแหลมเอาละ
กิ๊กดู๋ส
งครามเพลงเงินล้าน